ท่านผู้ฟังที่รักและเคารพครับ กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ ในวันนี้ ก็นำ เรื่องเล่าเขย่าขวัญสั่นประสาท มาเล่าสู่กันฟังเช่นเคยครับ แต่ก่อนที่ท่านผู้ฟังจะรับฟัง ก็ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับฝาก กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบพระคุณครับ และณบัดนี้ครับ ก็ขอเชิญท่านติดตามรับฟัง เรื่องของ ความเขย่าขวัญสั่นประสาทในเรื่องต่างภพต่างภูมิได้แล้วครับท่าน ชัชวาลกับชูชาติ เขาเป็นเพื่อนรักกันมาก กล่าวคือว่าเขาเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัย เรียนมัธยมปลาย และตอนที่เขามาเรียนมหาลัยนี่เขาก็เป็นเพื่อนกัน แถมยังเรียนคณะเดียวกันด้วย เมื่อเขาจบจากการเรียน ก็ยังได้ทำงานที่เดียวกัน เขาเป็นคนต่างจังหวัด ตอนสมัยช่วงเรียนเขาก็ได้อาศัยอยู่กับญาติพี่น้องของเขา พอเขาเรียนจบและได้ทำงาน เขาก็จึงออกมาใช้ชีวิต ตามลำพัง คือโดยสองคนเนี่ย เขาได้มาเช่าบ้านรวมกัน อยู่ที่แห่งหนึ่ง อยู่ในซอย ซึ่งบ้านที่เขาเช่าอยู่นั้นเป็นบ้าน ชั้นเดียว บ้านไม้ มีเนื้อที่ประมาณ30ตารางวา แต่เขาเช่าไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นักเพราะว่าเจ้าของบ้าน เป็นญาติของชัชวาลนั่นเอง ในซอยที่เขาอยู่นี่ก็ค่อนข้างที่จะเปลี่ยวพอสมควรละ กล่าวคือว่ามีที่รกร้างว่างเปล่าอยู่เยอะ สลับด้วยดงหญ้าหรือต้นไม้ยืนต้น มีบ้านปลูกกันเป็นหย่อมๆในซอยนั้น ซึ่งเป็นซอยตัน ในสมัยนั้น เรื่องที่ยังไม่ค่อยบูมเท่าไหร่ส่วนใหญ่ที่ของคนที่เขามีอยู่ก็ปล่อยรกร้างว่างเปล่า การดำเนินชีวิตของเขานั่นก็คือ เช้า เขาจะไปทำงานด้วยกัน และ พอตกเย็นก็กลับมาพักที่บ้านหลังที่เขาเช่าอยู่ แต่บางครั้งนี่เขาก็ไปเที่ยว หาความสำเริงสำราญตามภาษาคนหนุ่ม ในเวลาต่อมา มีเพื่อนของเขาคนหนึ่งอยู่ที่ซอยอารี เพื่อนของเขาคนนั้นเป็น นักดนตรี และตัวของ ชัชวาลและชูชาติก็เป็นนักดนตรีเช่นกันมาตั้งแต่สมัยเรียนแล้ว เพื่อนเขามาชวนว่าให้ไปร่วมวงดนตรีด้วยกัน ให้ไป ซ้อมดนตรีเพื่อเข้าขากัน กับคณะของเขา เพื่อประเหมาะข้อดีอาจจะได้เล่นดนตรีตามสวนอาหารบ้าง หรือว่าไปถึงขั้นนั้นเลยโรงแรมระดับ 4-5 ดาว ขอให้ซ้อมได้ให้ดีเล่นกันให้ดีก็แล้วกัน ดังนั้น ความเปลี่ยนแปลงของชีวิตของเขาก็จึงเปลี่ยนแปลงไปในลักษณะที่ว่า ตอนเลิกงาน เขาจะต้องไปซ้อมดนตรีกับเพื่อนที่ซอยอารี เส้นทางที่เขาใช้เข้าออกก็อยู่ด้านถนนพระราม 6เป็นอย่างนี้ประจำทุกวัน เช้าไปทำงานเย็นไปซ้อมดนตรี และเขาก็จะต้องกลับบ้าน ในช่วง 2 หรือ 3 ทุ่ม ชูชาติรู้สึกว่า พักนี้ หน้าตาสดชื่นแจ่มใส รู้สึกว่าเหมือนมีความหวังอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ก็ดูใบหน้าหมองๆคล้ำๆไป โดยชูชาติกล่าวกับชัชวาลว่า พักนี้ เรานี่ดูเหมือนจะโชคดีนะ มีความฝันประหลาด เรามักจะฝันของเราอยู่เรื่อยๆเป็นความฝันที่ดีมาก นายฝันอะไรล่ะ ชัชวาลถาม ชูชาติกล่าวว่าโอ้ เรื่องที่เราฝัน ว่าได้เจอผู้หญิงชุดขาวคนหนึ่ง หน้าตาสะสวย อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากเลยทีเดียว ในความฝันเราคุยกันถูกอัธยาศัย จนเรารู้สึกว่าชอบเธอ ฝันอยู่บ่อยเหมือนกัน เราฝันว่า เราได้เดินท่องเที่ยวกันไปตามที่ต่างๆและในความฝันเนี่ย เธอ ได้ชักชวนให้เราไปอยู่กับเธอ เราได้ตอบตกลงในความฝัน เพราะด้วยความพึงพอใจในกิริยามารยาท และอัธยาศัยที่ตรงกัน มันเป็นอย่างนี้แหละ ชัชวาลกล่าวว่าอ๋อมีหน้า ดูท่าทางนายถึง มีความสุข สดชื่นแจ่มใสเหลือเกิน แต่ว่าเราก็ดู มองไปสักหน่อยนะ เกี่ยวกับเรื่องของความฝันเนี่ย มันก็คือเรื่องของความฝันล่ะ ถ้ากล่าวถึงคำโบราณนะ เขาบอกว่า ความฝันนี่มันจะเกิดขึ้นจาก เทพนิมิต จิตอาวรณ์ เทพสังหรณ์ธาตุกำเริบหรือว่ากรรมนิมิตจิตอาวรณ์เทพสังหรณ์ธาตุกำเริบอย่างนี้ก็ได้นะ ไม่รู้ว่านายจะกินมากเกินไป แล้วฝันอะไรไปเรื่อยเปื่อยจน ธาตุกำเริบหรือเปล่า หรือว่าจิตใจไปคิดถึงว่าอยากจะมีคู่ครอง จึงทำให้จิตใจอาวรณ์ถึงเรื่องนี้เลยเป็นตุเป็นตะฝันไปหรือเปล่า ชูชาติกล่าวว่า เรามั่นใจว่า ความฝันของเราเนี่ย มันเป็นเรื่องจริงของจริง อาจจะเป็นเทพสังหรณ์หรือว่าเทพนิมิตอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้ อย่างที่นายว่า มันไม่ใช่ ธาตุกำเริบจิตอาวรณ์กระมัง ชัชวาลกล่าวว่า ถ้านายฝันเช่นนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องดี เราก็ยินดีด้วย ชีวิตของเขายังดำเนินไปเหมือนเดิมเช้าทำงาน เย็นไปซ้อมดนตรีที่บ้านเพื่อนที่ซอยอารี โดยเดินทางออกทางถนนเส้นพระราม6ในเย็นวันหนึ่ง หลังจากที่เขาซ้อมดนตรีเสร็จแล้ว ประมาณ 3 ทุ่ม เขาได้เดินทางออกมา เพื่อจะข้ามถนนไปขึ้นรถเมล์อีกฝั่งหนึ่ง ในขณะที่กำลังยืนรอเพื่อจะข้ามถนนกันอยู่นั้นเอง ชูชาติเหลียวไปมองอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่ง ชัชวาล ไม่เห็นสิ่งที่เขามองเลย สักพักหนึ่ง ชูชาติหันมาสะกิดและกล่าวกับเขาว่า นายเห็นไหมล่ะ ผู้หญิงชุดขาว ที่กำลังเดินมาตรงนี้ โอ้ เรามองดูแล้ว ตรงกับความฝัน ฝันเราเป็นจริงแล้ว ชัชวาลกล่าว นายนี่เพี้ยน เราไม่เห็นมีใครอะไรเดินมาสักคนหนึ่งเลย ชูชาติยังเหลียวมองอยู่และกล่าวว่า นั่นไง เธอเดินใกล้มาแล้วอยู่ไม่ห่างจากเรา อย่าเสียงดังไป และแล้ว ชูชาติกล่าวว่า เธอข้ามถนนไปแล้ว ถนนว่างแล้ว ข้ามสิชัชวาล ชัชวาลก็เห็นว่าถนน ว่างแล้วจึงเดินข้ามพร้อมไปกับชูชาติ แต่ว่าชูชาติเหลียวมองด้านข้างของเขาตลอดเวลา จนกระทั่งเขาเดินข้ามมาถึงอีกฝั่งหนึ่งของถนน เหมือนชูชาติกำลังเหลียวมองอะไรอยู่ และก็โบกมือโบกไม้ให้ กล่าวกับชัชวาลว่า เห็นไหม เธอก็หันมาสบตาเรา มี มิตรจิตมิตรใจก่อนจะไปโบกไม้โบกมือให้เรา โอ้ ความฝันเราเป็นจริงแล้ว เล่นเอาชัชวาลงงงันไปเลยทีเดียวเขาคิดว่า เอ๊ นี่ชูชาติจะเพี้ยนหรือเปล่า หรือจะมีเรื่อง อะไรที่ทำให้แบบ ประสาทหลอนหรือเปล่า เขากล่าวว่า เราไม่เห็นอะไรสักอย่างหนึ่ง นายนี่ ช่าง เล่นตลกเหลือเกินนะแหมมุกนี้ มันตลกฝืดมากฝ่านะ ชูชาติกล่าวว่า นายอิจฉาเราก็แล้วไป ต่างคนต่างไม่ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องของที่ชูชาติเห็นหญิงสาวชุดขาวเดินนำในการข้ามถนน เขาได้ไป สู่ที่พักเขาเช่นเคย และก็ต่างคนต่างพักผ่อน ในวันต่อมา หลังจากที่เขา ไปซ้อมดนตรีกับเพื่อนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาจึงเดินทางกลับมาที่พัก ซึ่งอาบน้ำอาบท่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ชูชาติก็ได้กลับเข้าไปพักผ่อนในห้องของเขา บ้านของเขานั้นมีอยู่สองห้อง เป็นห้องของชูชาติห้องหนึ่งและห้องของเขาห้องหนึ่ง ชัชวาล ยังเหลืองานชิ้นหนึ่งที่เขายังทำไม่เสร็จ ซึ่งต้องเอามาเคลียร์เกี่ยวกับเรื่องงานนั้นให้เสร็จ เขายังไม่เข้านอนเขานั่งอยู่ที่ห้องโถงใหญ่ ของบ้านหลังนั้น และค่อยๆเคลียร์งานไปเรื่อยๆเรื่อยๆซอยนั้นเป็นซอยที่ค่อนข้างเงียบวังเวง นานๆทีจะได้ยินรถวิ่งมาสักทีหนึ่งเพราะเป็นซอยตัน มีเสียง ริ่งรีดเลไลร้องขับกล่อมเป็นเพื่อนในยามนี้ ดูช่างเงียบสงบเหลือเกิน ทำให้ เขาทำงานด้วยสมาธิด้วยจิตใจมุ่งมั่นในเรื่องกับงานเป็นอย่างดีมาก ในขณะที่เขากำลังนั่งทำงานอยู่เพลินๆนั่นเอง เขาได้ยินเสียงหนึ่งดังมาแต่ไกล และเสียงนั้น มันก็ดังใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามา จนในที่สุด เขารู้สึกว่า มันดังอยู่บนหลังคาบ้าน ไม่ไกลจากเขาเท่าไหร่ เดี๋ยวมันก็ดังข้างซ้ายบ้างข้างขวาบ้าง ดังข้างหลังบ้าง นั่นมันเสียงอะไรเขาเฝ้าสังเกตดู ในที่สุดเขาจำได้แล้ว ว่านั่นมันเป็นเสียงของนกแสก กำลังส่งเสียงร้องอยู่ โบราณ กล่าวไว้ว่า ถ้านกแสก มาเกาะที่หลังคาบ้านใคร หรือมาส่งเสียงร้อง นั่น คือการที่นกแสกมาส่งข่าวตาย และในขณะนี้เสียงมันใกล้เหลือเกิน ดังวนเวียนอยู่บนหลังคา แสดงว่า มัน ได้มาส่งข่าวตายที่บ้านเขาแล้ว เขาคิดถึงนี้ก็ทำให้ตกใจอยู่พอดูเลยทีเดียว แต่เนื่องจาก ชัชวาล เกิดขึ้นในโลกยุคสมัยใหม่ ยุคที่เขาไปดวงจันทร์กันแล้ว ก็จึงคิดปลอบใจในทางที่ดีว่า มันเป็นความเชื่อของคนโบราณ ที่เชื่ออย่างนั้น มันคงไม่แน่เสมอไป ที่เสียงนกแสกกำลังส่งเสียงนี้ จะมาส่งข่าวหรือบอกกล่าวว่า จะต้องมีคนตาย อาจจะเป็นจริงอยู่บ้าง แต่นั่นก็เป็นเพียงแต่ความเชื่อ ยังไม่พอ หลังจากที่เขาได้ยินเสียงนกแสกที่กำลังส่งเสียงร้องวนเวียนไปมายังมีเสียงอีกเสียงหนึ่ง ทอดยาวมาแต่ไกลเช่นกัน นั่นเป็นเสียงร้องของสุนัข มันไม่ได้ร้องเอ๋งเอ๋งธรรมดา แต่สุนัขกำลัง โกงคอหอนอยู่ ฟังเสียงไกลๆรับกันมาเป็นทอดๆใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามาและใกล้เข้ามา เสียงนกแสก ก็ยังร้องอยู่ แต่เบาลง มันจะเกาะอยู่ที่ไหนเขาไม่ทราบ แต่เสียงที่เขาสัมผัสได้ในขณะนี้เป็นเสียงของสุนัขที่ใกล้เข้ามาทุกขณะ ทำให้เขาเกิดรางอัปมงคลสังหรณ์ในด้านที่ไม่ดีขึ้นมา อะไรกันนี่ เสียงนกแสกร้องส่งข่าว แล้วแถมยังมีเสียงสุนัขส่งเสียงหอนรับกันมาเป็นทอดๆหรือว่ามันจะจริง จะจริงอย่างที่โบราณพูดไว้แล้ว มาส่งข่าวคนตายใครเล่าจะตาย ก็ยังดูแข็งแรงกันอยู่ทั้งสองคนระหว่างชัชวาลกับชูชาติ มันมาส่งข่าวตายอยู่ใกล้ๆบ้าน และ มันก็หอนกระชั้นทีขึ้นทุกที ชัชวาลคิดว่า มันอาจจะ เป็นจริง หรือเปล่าหนอ เพราะอะไรกันนี่เสียงนกแสกร้อง แล้วต่อมา ก็ยังเป็นเสียงสุนัขที่หอนมาแต่ไกลล้อมรอบบ้านเขาอยู่ใกล้ๆขณะนี้ มันคงจะเห็นจิตหรือวิญญาณ นกแสก คงจะเป็นสื่อนำวิญญาณมา และสุนัข คงจะโกงคอหอนเมื่อเห็นวิญญาณมาที่บ้านของเขา และวิญญาณของใครล่ะมาที่บ้านของเขา เขาพยายามคิดในแง่ดีว่า นกแสก มันออกหากินกลางคืนเป็นเรื่องเผอิญ และ สุนัขโกงคอหอนอย่างนั้น คลื่น ประสาททางหูของมันคงจะได้รับเสียงอะไรได้สักอย่างหนึ่งซึ่งมนุษย์ไม่สามารถจะสัมผัสได้แต่มันได้ยิน เขาพยายามโยนเรื่องต่างๆที่สอดคล้องกันในขณะนี้เข้าไปสู่ ความเผอิญ แต่ในใจก็ยังหวาดระแวงอยู่ลึกๆว่า มันจะมีอะไรเกิดขึ้นหนอ เขาคิดถึงพฤติกรรมของชูชาติ มันแปลกๆแต่เจ้าตัวยืนยันว่าได้เห็นจริงมีจริง ซึ่งในตอนแรกเขาคิดว่าเป็นเรื่องตลก ในวันต่อมา เขาได้บอกกับชูชาติว่า นี่แน่ ชูชาติ แม่เราทำงานกำลังรุ่งแล้วก็ กำลังจะเป็นนักดนตรี ที่ถ้าปรับเหมาะข้อดีอาจจะได้เล่นตามงานกินเลี้ยง หรือสวนอาหารหรือโรงแรม การซ้อมดนตรีของพวกเราเข้าขากันดี เราอยากจะแนะนำนายนะว่าไปกับเรา ไปให้หมอที่เขาดูแม่นๆตรวจดูโชคชะตาราศีแล้วก็ ไปหาพระไปหาเจ้า เพื่อให้ท่าน ตรวจเช็คดวงชะตาดู ว่ามันมีอะไรอย่างไงที่จะต้องแก้ไขหรือเปล่า เขาพูดไปจากส่วนลึกของจิตใจ ที่มีความเชื่ออยู่ว่า เหตุการณ์ที่เขาได้เจอ เมื่อคืนนั้น มันอาจจะมีส่วนจริงอยู่บ้าง กันไว้ดีกว่าแก้ ถึงแม้เขาจะไม่ค่อยเชื่อในส่วนหนึ่งเท่าไหร่นะแต่ว่าลึกๆด้วยความเป็นไทยด้วยความผูกพันก็ทำให้เขามีจิต ที่คิดว่า มันอาจจะมีส่วนอยู่เหมือนกัน ชูชาติกล่าวว่า เราก็ว่าดีนะว่างๆเดี๋ยวเราก็ไปหาหมอให้เขาดูให้ก็แล้วกันให้พระรดน้ำมนต์ให้เราไปหาพระครั้งๆเพื่อดวงเราจะดี ชีวิตยังดำเนินต่อไปเหมือนเดิม ในวันหนึ่งเขาไปซ้อมดนตรีที่บ้านเพื่อน เมื่อซ้อมดนตรีเสร็จแล้ว ประมาณ 3 ทุ่มกว่าๆเขาออกมาเส้นทางเดิมเพื่อ จะไปขึ้นรถเมล์อีกฝั่งหนึ่งที่เขาจะต้องข้ามถนน ในขณะที่ ยืนรอ เขาเห็น ชูชาติเหลียวมองไปข้างๆอยู่เรื่อยๆหันมายิ้มแย้มแจ่มใสกับเขา และกล่าวว่า นายชัดนายเห็นไหม ผู้หญิงคนนั้นมาอีกแล้ว เล่นเอาชัชวาลงงดับเบิลงงเลยครั้งที่สองแล้ว เอ๊ะเราไม่เห็นนี่นะ เอ๊ะนายน่าจะไปเช็คประสาทดูซะบ้าง ไม่ต้องเช็คประสาทหรอก เธอเดินใกล้เข้ามาแล้ว นี่ เบาๆอยู่ห่างจากเรา ไม่กี่เมตรนั่นเอง เล่นเอา ชัชวาล คิดว่าไอ้มุกนี้ มันเคยใช้มาแล้ว แต่มันไม่ได้ผล เขาคิดประติดประต่อหลายเรื่องหลายราวและเหตุการณ์ที่เขาได้เจอ หรือ มันจะเป็นวิญญาณ ที่ชูชาติเขาสัมผัสได้จริง และในขณะนั้นเอง ชูชาติหันมากล่าวเขาว่า ข้ามถนนไปเถอะ เธอกำลังเดินข้ามถนนไปแล้ว และ ชูชาติก็ก้าวพรวดพรวดพรวดเดินลงไปในถนน แต่ว่า ชัชวาลยังคงนิ่งเฉยอยู่ ในขณะนั้นเอง ที่ชูชาติกำลังก้าวพรวดพรวดพรวดไป ถึงช่วงกลางถนน มีรถปิกอัพสีควันบุหรี่คันหนึ่ง วิ่งมาด้วยความเร็วสูง และ ใกล้เข้ามาทุกทีใกล้เข้ามาทุกที แต่ชูชาติยังคงเดินดุ่มๆเหมือนไม่ได้สนใจว่า มีรถกำลังวิ่งเข้ามา ชัชวาลตะโกนว่าอย่าอย่าข้ามไป รถกำลังวิ่งมาด้วยความเร็วสูง แต่เหมือนชูชาติไม่ได้ยินอะไรซิแล้ว เขา เดินตัดหน้ารถอย่างกระชั้นชิด รถนั้นเบรกไม่ทัน ชนกับร่างเขาอย่างเต็มที่ ร่างของชูชาติล่องลอยขึ้นไปในอากาศ และ ลอยตกลงมา ที่ตรงหน้าหม้อรถ เขายังไม่ตกมาสู่พื้น มันช่าง เหมาะเจาะพอดีตกลงมาที่หน้าหม้อ รถคันนั้นพยายามเร่งเครื่อง ขับ ซิกแซกสายซ้ายสายขวาให้หน้ารถเวียงไปเวียงมา เหมือน มีความพยายาม ที่ต้องการจะให้ร่างของชูชาติตกลงมาจากหน้าหม้อรถ และแล้วในที่สุด ร่างของเขาก็หลุดลอยจากหน้าหม้อรถ ลงมากระแทกกับพื้นข้างถนน อย่างจัง เขามัวตะลึงไม่ได้มองเลขทะเบียน รถคันนั้น และรถคันนั้นที่เป็นรถปิกอัพที่วิ่งมาด้วยความเร็วสูงก็วิ่งหายไปในความมืด ในขณะที่กำลังเกิดเหตุการณ์นั้นเอง ชาวบ้าน 5-6 คนที่เดินมาแถวนั้น ส่งเสียงร้องวีดวาย ทั้งหญิงและชายด้วยความตตื่นตระหนก และในที่สุด เมื่อร่างของชูชาติลงมานอนนิ่งสงบอยู่ข้างถนน เขารีบวิ่งไปหาเพื่อนเขา ภาพที่เขาเห็นนั่นก็คือ เลือด ออกเป็นจำนวนมาก บริเวณศีรษะเต็มไปหมด ชาวบ้านที่ผ่านไปผ่านมาเริ่มเข้ามามุง เขาเข้าไปใกล้ๆเพื่อนเขา จับชีพจรที่แขน รู้สึกว่ามันเต้นอ่อนลงทุกทีทุกที เขางงไปหมดตะลึงไปหมดไม่รู้จะทำอย่างไรที แต่ว่าชาวบ้านที่เริ่มมามุง กล่าวว่า โทรศัพท์ไปสิโทรศัพท์ไปแจ้งที่ ตำรวจ ให้มาดูเหตุการณ์เขาจะได้เอาหน่วยกู้ภัยมา ในยุคสมัยนั้นพ.ศ. 2520 เป็นช่วงที่ยังไม่มีโทรศัพท์มือถือ เมื่อมีเสียงคน ตะโกนเช่นนั้น มีชาวบ้านคนหนึ่งที่วิ่งไปในตู้โทรศัพท์ใกล้ๆและก็โทรศัพท์ไปแจ้งความกับตำรวจ รอสักพักใหญ่ๆรถกู้ภัยและรถตำรวจก็มาอย่างที่เกิดเหตุ หน่วยกู้ภัย เข้าไปตรวจดูอาการ เพื่อจะกู้ชีวิตของชูชาติ และ ตำรวจได้ตรวจดูสถานที่เกิดเหตุ ในขณะนั้นเอง ที่หน่วยกู้ภัย กำลังจะดำเนินการการช่วยชีวิตเขาได้ยินเสียง ดังมาจากหน่วยกู้ภัยกล่าวกันว่า ไม่ทันเส้นแล้ว สิ้นชีวิตเสียแล้วชีพจรเต้นอ่อนเหลือเกิน ขณะนี้ชีพจรของเขาได้หยุดเต้นเสียแล้วเสียใจเหลือเกิน เขาได้ยินชาวบ้าน คุยว่า โอ้ แม่ มันช่างอาถรรพ์เหลือเกินนะ เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาไม่นานนี้เอง ก็มีหญิงชุดขาว ถูกรถชนตาย ตรงที่ใกล้ๆนี้เช่นกันละ เมื่อ ชัชวาลได้ยินอย่างนั้น เขานึกถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาได้ว่า ร่างของชูชาติที่กำลังนอนตายอยู่นี้ เกิดขึ้นมาจากเรื่องจริง และสิ่งที่ชูชาติสัมผัสได้ และสิ่งที่ชูชาติเดินตามไปเป็นเรื่องของจิตวิญญาณโดย แน่นอน และเหตุการณ์ที่เขาเจอในคืนวันนั้น ที่เขาได้ยินเสียงนกแสกเสียงหมาหอน เป็นการส่งข่าวจริงๆอย่าง คำโบราณที่เขาว่ากันไว้ และในที่สุดหน่วยกู้ภัย ก็ได้นำร่างอันไร้วิญญาณของชูชาติไปยังโรงพยาบาล เรื่องนี้ครับ ท่านผู้ฟัง ก็มีโดยประมาณนี้ครับ โดยหลักแล้ว ทางพระพุทธศาสนากล่าวไว้ว่า เหตุการณ์ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เกิดขึ้น มันไม่ได้เกิดขึ้นโดยความบังเอิญ แต่ว่ามันต้องมีเหตุ ที่ทำให้เกิดขึ้น คนเรา ที่ได้มาพบเจอกัน มาพบเจอกันในลักษณะ มาจองล้างจองผลาญกัน มาพบเจอกัน ในลักษณะส่งเสริม อุปถัมภ์ช่วยเหลือกัน ซึ่งท่านกล่าวว่า มันมาแต่เหตุที่เขาเคยจองร้างจองผลาญกัน จึงมาจองร้างจองผลาญกันเช่นเคย หรือมาแต่เหตุที่เขาเคยอุปถัมภ์เคยช่วยเหลือกัน จึงได้มาอุปถัมภ์ช่วยเหลือกันอยู่เสมอ กรรมทั้งหลายย่อมเกิดมาแต่เหตุ และ แม้แต่ วิญญาณของหญิงชุดขาวนั้น อยู่ต่างภพต่างภูมิ ก็ยังมีเวรกรรมผูกพันกับชูชาติ โดย นำเขาไปอยู่ใน ภพภูมิเดียวกัน เรื่องที่ท่านทั้งหลายได้รับฟังนี้ ท่านอาจจะคิดว่า มันเป็น เรื่องจริงหรืออิงนิยายกันแน่ แต่ ก็อยากจะให้ท่าน ผู้ฟังทั้งหลายรับฟังในลักษณะของความบันเทิงมากกว่าครับท่านครับ เอาละครับ ก็ คงจะมีสาระบ้างตามสมควรเล็กๆน้อยๆและในวันนี้ ก็ต้องขอลาจากท่านผู้ฟังไป ก่อน และเรากลับมาพบกันในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ ขอให้ทุกท่าน จงโชคดีและมีความสุข สวัสดีครับ